สูงชิบหายเลยด่านเนี่ยหาเนี่ย
สวัสดี อ่ะ
ไอพี่เป็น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 ไอ้กูตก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 
อ่ะมึงกลับมาเลยมึงกลับมาเลยนี่เลยนี่คำสั่ง
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เป็น ด้วย
Fuck kill your ass I'm gonna kill your ass
ไอ้เหี้ย sniper rifle เอาวะความโน้มาละความโน้มาละ
กูก็โดนไซเบอร์เหมือนกัน
ไม่กูตกตายเอ้าไอ้เหี้ยไม่ตกตาย
ไอ้ไปเอ้ย
ไอ้ไบยิงนะ
ยิงกูจะมีเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอา เอาส่งไปประจานเอาส่งไปประจานเอาส่งไปประจาน โอเคโอเคโอเค อาร์ต อาร์ตอาร์ตไอ้ยามเป็นเหรอ
เออแล้วมึงคลิกขวาแล้วมึงคลิกขวาแล้วมึงดูตีนคนได้ปะถ้าตีนใครมีโอ้ยได้
วู้ฮู้ พี่เป็นระวัง
มาเล่นๆเฉย
โอ้ยกูตกไอ้เหี้ย
มันตายหมดแล้วพี่เต้
อ๋อ โอ้โห
พี่พี
เรียบร้อยไอ้เหี้ยพีตกตายพีตกตายชัวร์ ตายชัวร์ ตายละไอ้พีตายละ
อยากหิวมาก
เออตายไปดีตายไปด
Are you kidding me?
ี ไอพี่นี่กูพี่นี่กูพี่เป็นเฮ้ยเฮ้ยใครตีกูอะ
โอ้ยโทษโทษโทษ
ไออาร์ตีกูไออาร์ตีกูพี่อาร์ตีกูพี่อาร์ตีกูอาร์ตีกูพี่
เต้เต้ใจเย็นโอ้ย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 
เฮ้ยพี่ทำอะไร อิสอิส
เต้ไปเลยไปเลยเต้ไปเลยไปเลย
ซื้อของซื้อของก่อนกูซื้อของด้วย
ขอซื้อของกันเต้
กูซื้อของด้วยกูซื้อของด้วยซื้อของด้วย
เฮ้ยลงไป
ซื้อของด้วยซื้อของด้วย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว
ไอ้อาร์ตมึงตีกูเหี้ยเออ
สกิปไปก่อนทีนึงสกิปก่อนทีนึง เฮ้ยเฮีย
ใครยิงเราวะ
เฮ้ยเอาแล้วเอาเลยเอาเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ยเอาเลยจังหวะเนี้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย วู้ฮู้
เฮ้ย
อ้าว
อันนี้ไปไหน
อะ
ไปไหนเจจะไปไหน
มีคนตกตาย
เอฟตาย
อ๋อ fuck
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
กูถามจริงกูถามจริงกูยิงมึงไกลๆขนาดนั้นมึงรู้มันลบเท่าไหร่-15
เอาแล้วใส่กันแล้วเฮ้ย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  เชฟเอียนเชฟเอียน เชฟเอียน เชฟเอียนมันทำเฮียอะไรเชฟเอียน
มึงวิ่งไวจังไวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮีย มึงทำอะไรกูเชฟเอียนสัตว์
ไอพี่ไปโจด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกันทำไมอ่ะ
อ้าว พี่กูขอโทษ
เอ้า
เชฟไม่ใช่ผมเชฟ
ไอ้บอกมา
มึงยิงกู มึงยิงกูไอ้สัตว์มึงยิงกูไอ้สัตว์
ไอ้เขา มา
มึงยิงกูไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
ผลักได้ขี้ขวา กดขี้ขวาแฉลงผลัก
เฮ้ยมีคนมายัง
เฮ้ย F F F A R F R F F R F
ข้าไปหา
เฮ้ย
พีทมึงเป็น trapper เหรอพีทมึงเป็นอะไรอ่ะ
กูเป็นคนธรรมดาเพื่อน
เป็น trapper หรือเป็น คนธรรมดาที่อยู่แถบหายต่อหน้าต่อตาได้ด้วยเหรอ
กูเป็น trapper กูเป็น trapper กูบอกเลยกูเป็น trapper
อ๋อโอเค
อ๋อนี่เนี่ยมันเอาจริงๆแล้ว
เฮ้ยเอ็ม
บริการแดด เฮ้ยพีทกูเผลอกดกูเป็น trapper พีท
ไอ้เต้มีกดรับพ่อ
เฮ้ยระเบิดอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ปาระเบิดพี่ปาระเบิด
เฮ้ยพีทมันระเบิด
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มีคนกดของอ่ะมีคน
เป็นคนปาระเบิดใส่กู
เยี่ยเจเยี่ยเจเก็บเยี่ยเจเลยนี่คือคำสั่ง
เชื่อไอ้กูไม่ได้ซื้อนี่มากูไม่ได้ซื้อสแกนมาเฮ้ยเอา
เฮ้ยใครยิงกูอะ
ไอ้เจอยู่ฝั่งตรงข้ามพวกมึงอะ
เอฟยิงกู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 
<laughs> สวัสดี
สวัสดีแด้
สวัสดีเชฟ เฮ้ยมึงจะทำอะไรอ่ะมึงจะทำอะไรอ่ะไอ้สารเหลวมึงจะทำอะไรอ่ะ
ปลาเยี่ยเจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาแล้วเอาใส่กันแล้วใส่กันแล้ว
เฮ้ย เอฟเป็นเอฟเป็นเอฟเป็น
ใครเขายิงกูวะ
ไอ้ยิงมึงอ่ะ
ไอเอฟเอฟยิงเอฟยิง
กูเหี้ยไปแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยใครบังสุนกูไอ้
โอ้ย
เอา
เหี้ย
คุยไม่ทัน
ไอ้เจตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้พีทลองตก ไอ้พีท เฮ้ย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 
โอ้แม่งติด
เฮ้ย
ใครวะ
ใครตายอ่ะใครตกอ่ะ
พี่พีทเหรอ
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาใครฮิวจะมาตายหาไปแล้วคนฮิวกูอะ
เอาไอ้เต้ตายแล้วเหรอ
ไอ้เต้ตายไปตอนไหนอะ
ศพมันตกลงไปข้างล่างเนี้ยเนี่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 ย
โอ้ยเหี้ย ปีดิกอดเด็ดอ่ะ อ้าวไอ้นี่เต้นี่เหี้ย
จ้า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  อ้าวจ้าจ้าจ้า down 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 down
เฮ้ย
down down
ไอ้เอฟไอ้สัตว์
พี่ทำไมมันปาไม่ออกวะ
down down
ไอ้เอ็มจะเหลี่ยมเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยเปล่า
ยี่พี่เป็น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 พี่เป็น
เปล่าเปล่า
ไอ้เต้เราไป
ไม่ใช่ผมพี่ ไม่ใช่ผม
โอ้ shit ไอ้อาร์ตมึงใช่หรือเปล่ากูได้ยินเสียง RPG นั่นใช่มึงหรือเปล่าเพื่อน love
ไอ้เต้ไอเอฟหรือเปล่าระวังด้วย
ไอ้อาร์ต มึงนี่มันแปลกๆนะเพื่อน love อ้า
เอ๊ะมันคมนี้สัตว์
เอฟดีเอฟเอฟเอฟ เอฟไว้โดนดิ
นี่โคตรยากอะไอ้สไนที่เดียวกันเนี่ย เอาของ
เอา เฮ้ยยอด
จากการท้องตรวจจากการท้องตรวจ เฮ้ยเชฟเอียน ทำอะไรอะ โอ้ชิ
กูไม่อยู่
อ๋อ
ลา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 อ่ะมาสแกนกูมามาสแกนกูมากูให้สแกน มาพีทมาเปิดดิเปิดดิ
ได้
เปิดไงอะ ลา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  เฮ้ยมาสแกนกันเพื่อน
มึงเอาเหี้ยไอ้ใครกด Trapper ไว้ยัดแม่ไอ้เหี้ยใครไอ้เหี้ย Trapper ตัวไหนมันกดวะไอ้สัส
ไอ้เท่เหี้ย
เดี๋ยวก็ได้ตายห่ากันจนได้
เว้ยเพื่อนเหรอ เฮ้ยตกไอ้ตก เอ้า ไอ้พีทไอ้เหี้ยพีท
เฮ้ยเต้เป็นเลยเต้เป็นเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่เต้
ไอ้เหี้ยพีทไอ้พีทยิงเอฟไอ้พีท
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เต้เป็น
ไอ้พีทเชื่อพี่อ่ะ
เอฟไม่ใช่เต้เป็น
ยิงกูยับเลยแล้วบอกไปเทเพน ไอ้อย่ามายุ่งกู
เต้น้องชายอยู่ไหน
เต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 
จับมาแขวนคอ
ผมว่าเราอยู่กัน3คนเราปลอดภัยนะพี่
จริงจริงบึบไอ้อาร์แม่งควักระเบิดมา
โจรแม่งต้องมา
กูไม่มีเหี้ยเลยนะตอนเนี้ย
พวกพี่มีเอาผมนี่เนี่ย
พี่เป็น
ไม่กูมีทั้งตัวกูมีแค่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่แล้ว
โอ้ย
ใครมาวะใคร
ก็ไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่กูมีปืนให้กูมีปืนให้เอาปะ
โยนมาวะ
โยนให้โยนแล้ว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  MC ว่าแล้วแอบดีๆเลย
พี่ออกไปเดี๋ยวตาย
อาร์ต โอ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนวะไหนวะอยู่ไหน
เจ๊เป็นเจ๊เป็นเจ๊เป็น อยู่ตรงต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้
เอามาเอฟข้ามันเอฟข้ามัน เอฟ
มาแล้วเต้มันอยู่ไหน
ไม่มีมุมยิงไม่มีมุมยิงไม่มีมุมยิงลงมาข้างแล้วลงมาข้างแล้วไอพีทเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เว้ย
เอ้ยขอดูดิ
ไอ้เอ็มกูยังหัวมึงอยู่เลย
ไอพี่จะฆ่ากูนะเต้ระวังนะ
1 2 3 4เอ้ยมีข้างล่างคนหนึ่งไอเจอยู่ข้างล่างเว้ยมันฆ่าเอฟไปแล้วเว้ย
เต้ อ๋อ
อยู่ข้างล่างเลยน่าจะวาง C4 อยู่น่าจะวาง
ล่าดิล่าดิล่าดิเฮ้ยไป
C4 อยู่
วางทีโฟเดี๋ยวไปหอคอยแต่ไปตัวนี้ก็จะปลอดภัยไหมฟังกูตัวนี้จะปลอดภัย
ไปที่อื่นเลยเราไปที่อื่นเลยเราไปที่อื่นเลยพี่ ล็อกฮอกบอยังนะยังนะ นี่ไงเรา ตัวระเบิดตัวเองไปดิ
เอาแก
ไอ้เหี้ยกูติด
กล้วยพีกล้วยพี
เยเต้เป็น Trapper
มึงมาดูนี่มึงมาดูนี่
อยู่เลย
กูเข้าไปเลยกูเข้าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงตีทำไมมันเข้าไม่ได้
เอา เอาใครตายอะ
ไอ้เจตายได้ไงอ่ะ
มีด้วยเหรอ
เอาศพมันไปอ้า
เฮ้ยมีคน มันมีคนยิงมันมีคนยิงเต้เต้ลงเร็ว
เอาวะ เออหลบวะคม
มึงมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะไอ้น้องชั่ว เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เอาวะเอาวะเรามาดูสถานการณ์ด้านโจรฮะถือ AK มาครับผมใบ AK มา เดี๋ยวที่จะแคมป์ฮะจังหวะนี้ดักครับผมมาครับวิ่งเข้า CT มาฮะ เนี่ยเจมันติดปีกแล้วเว้ยทุกคนรู้เลยเจเป็นเว้ย
ไอ้สัตว์แล้ว
<laughs>
ไอ้ปืนทำไมปืนมันเบาจังวะไอ้เหี้ยเว้ย damage 9ไอ้สัตว์
โดนอะไรเอฟ
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงไอ้เอฟ
ไอ้เหี้ยมันตกเหลาตายเหี้ย กูไอ้เจไป
จริง
ไอ้เจมันอยู่กับเราอะ
เหี้ยแล้ว กูเป็นแม่งทุกตาเลย
กูไอ้พีไป
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูเอ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยคนกดของโจรมีคนกดของโจรไอ้สัตว์มีคนกดของโจรไอ้เหี้ย
เหี้ยเจเป็นไอ้เหี้ยเจเป็น
กูอีกแล้ว กูไม่ได้ทำ
จับกูมัน
ไม่ใช่กูอีกแล้ว
เฮ้ย
กูรู้กูเห็นมือมึงกดไอ้สัตว์กูเป็น trapper อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม
กูหันมาดู
อย่าเหลี่ยม
ว่า
อุ้ยอุ้ยกูเห็นรอยเท้ากูเห็นรอยเท้ากูเห็น
ไอ้เหี้ยเจเป็น ไอ้เหี้ยเจ
อะไร
รอยเท้า
เป็นถือมีดไอ้เหี้ยเจถือมีด
รอยเท้าอะไร
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเจถือมีด ไอ้สัตว์เนี่ยแม่ถือมีดจะเป็น
ไอ้เหี้ยเหลี่ยม
เหลี่ยมนะไอ้เหี้ยได้เหลี่ยมนะกูบอกก่อนนะไอ้เหี้ยได้เหลี่ยมนะ